นี่เลยครับมาถึงรองคู่เอกวันนี้นะครับชกในพิกัดน้ำหนัก130นะ ฝ่ายแดงก็คือเจมส์ศักดิ์น้ำจิ้มดาบรันสารคามน้ำเงินยอดธงชัยทีเด็ด99ในรุ่นนี้นะครับ ซ้ายเอ้าเจมส์ศักดิ์เข้าแล้วเจมส์ศักดิ์ บุกนิดนึง ยอดธงชัยขวานะครับน้ำเงิน เอาออกก่อนออกก่อนเอาขวาไปยอดธงชัยเจมส์ศักดิ์เอาหลุดปังเข้าไป มายอดธงชัยนี่ตีนขวาตีนขวานะครับ มาฮุกซ้ายมาทีหนึ่ง มาขยับมาเจมส์ศักดิ์ เจมส์ศักดิ์เอาติดอีก สายหลุดเอาหลุดไปแหม
โอ้ย
โอ้ยเข่าอ่อนไปเองนะครับเอาเอ๊ะช็อตเลยโอ้เส้นพลิกเลยนะครับ โอ้ เรียบร้อยเลย โอ้อะไรก็เกิดได้นะครับ
เห
เอาดูดิดูดิ
มือนเมาจากจังหวะศอกกลับเลยครับอาหมิงครับ
โอ้โห
เหมือนเมาจากจังหวะศอกกลับแล้วก็นี่แหละครับโอ้โห มาเต็มเต็มเลยครับโอ้โหไม่ปล่อยนาทีทองเลยครับสำหรับเจมส์ศักดิ์น้ำจิ้มดาบรันสารคามครับ โอ้โหนี่ครับ
โอ้โห อะไรก็เกิดได้นะเนี่ยโอ้โหดูดิ The winner ไปเลยนะครับทางเจมส์ศักดิ์น้ำจิ้มดาบรันสารคามนะครับ โอ้โห มาเท่เลยอ่ะ เดี๋ยวขอภาพช้าดูอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง นี่แหละครับโอ้โห คาดไม่ถึงนี่แหละศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี่ครบสูตรครบถ้วนเลยอ่ะอะไรๆก็เกิดได้นะครับดูภาพช้าอีกทีเตะขวามาก่อนเนี่ยนี่โดนต่อย 1-2 เนี่ยไอ้ลูกตามนี่นะครับ ระหว่างที่โดนไปแล้วเนี่ยปัง ปังเต็มหน้าตะไอ้นี่ไอ้ลูกหลังไม่โดนนะครับ เตะขวาลูกนี้ก่อนปังปังเข้าไปนี่ติดเชือกแล้วด้วยนะครับ นี่ปึ๊บ นี่คว้าเชือกแล้วโดนกระหน่ำเลยอ่ะ โอ้